สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้นันมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับผมจากทางเพจ YouTube แล้วก็ช่องทางมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับผมวันนี้นันจะส่งมอบรถ มิราจคันสีเหลืองคันนี้นะครับผมให้กับคุณพี่อำนวยสุพรรณนะครับผมตอนนี้ก็คือพี่อำนวยไม่ได้มาด้วยก็คือจะส่งตัวแทนมาให้นะครับจะเป็นแฟนของเขานะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือนันสวัสดีอีกครั้งนะครับก็คือ ขอสัมภาษณ์คุณพี่อีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อรถกับนันที่เป็นทางออนไลน์นะครับผมที่มาติดต่อซื้อนะครับผมแล้วก็การจัดไฟแนนซ์นะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมหรือว่าการ ซื้อรถผ่านออนไลน์เนี่ยก็คือเชื่อถือได้ไหมนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การตกแต่งรถถูกใจไหมนะครับผม
คือ ผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวอะไม่ถึงอาทิตย์อะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ไฟแนนซ์น่ะประมาณ3 วันนะคะ
ครับผม
ผ่าน
แล้ว
เร็วมากเลย
ครับผม
แล้วก็น้องนันให้บริการดีมากเลยตกแต่ง
ครับขอบคุณครับผมเราชุดแต่งทุกอย่างนะครับ
รถ ทุกอย่างเลยอะเป็นเซลล์ที่ดีสุดๆเลย
ครับ ครับผมขอบคุณมากก็คือได้ครบเซตตามที่ลูกต้องการนะครับ
ได้ครบเซตตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ
ครับ
ที่อื่นไม่เคยได้แบบนี้
ครับผมขอบคุณมากครับผม
<laughs> เพิ่งมาเจอที่นี่อะได้
ครับผมก็นันก็ขอฝากลูกค้านะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากจะมาออกรถกับนัน
อ่าใช่อยากถ้าใครสนใจที่จะมาออกรถกับน้องนันนะคะเชิญได้ที่มิตซูที่นี่นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอให้พี่ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ